อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานอาหารไทยจีน ร้านนี้อยู่คู่กับเรามา 70 ปี หัวหินโภชนา ร้านนี้อยู่เยื้องๆกับสอนอนนางเลิ้ง มาคุยกับเจ้าของร้านอันนี้ generation ที่ 2 คุณชูชาติดวงทวีทองสวัสดีนะคะเฮีย เฮียเล่าให้เราฟังหน่อยหัวหินโภชนาของเราเมนูอาหารเป็นยังไงจ๊ะ
ครับที่นำเสนอวันนี้ไก่ตอนไหหลำเป็นไก่ซึ่งเลี้ยงโดยธรรมชาติระยะเวลาเลี้ยงประมาณ 3-5 เดือนนะฮะขนาด 3 โลครึ่งนะฮะเพราะเนื้อของเขาจะนุ่มแล้วก็หนังจะกรอบนะฮะแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกับขิงคู่กับข้าวมันของเราจะผสมกับกระเทียมจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะฮะเราทำวันละ1ตัวเองครับนอกจากว่าลูกค้ามีการจองล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะทำเพิ่มให้เพียงพอกับลูกค้า
ค่ะ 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 เมนูที่สองจ๊ะ
จะนำเสนอกุ้งเผานะครับเป็นกุ้งจากทางใต้นะครับไซส์3ตัวโลย่างแล้วก็แกะเปลือกพร้อมทานย่างกำลังเหมาะไม่สุกเกินไปแล้วก็มีมันจากกุ้งแม่น้ำซึ่งอันนี้สำคัญทานคู่กับน้ำจิ้มกระเทียมพริกหอมนะฮะซึ่งปรุงเป็นถ้วยๆเฉพาะจานไปครับ
จ้ะ เผาเสร็จก็ทำน้ำจิ้มเลย
ครับ
อร่อยมากหอมมะนาวมากพริกขี้หนูก็หอมและกุ้งแบบไซส์กำลังงามเลยไปออส่วนกันหน่อยอันนี้ก็เลิศจ้า
อันนี้เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์นะครับเราจะเลือกตัวมีขนาดใหญ่แต่ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็เราจะมาผัดและอบด้วยแป้งผสมกับไข่จะกรอบริมแล้วก็จะเหนียวเหมือนยืดเหมือนพิซซ่าเนี่ย
ค่ะ ตรงริม ใจ แกงป่าปลาดุกย่างเป็นไงจ๊ะ
จะเป็นพริกแกงที่เราทำเองนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสมุนไพรต่างๆ 6-7 ตัวครับปลาดุกย่างเขาจะหอมจากการย่างถ่านเลาะกระดูกมาเราเฉพาะเนื้อมันมาทำแกงนอกเหนือจากปลาดุกเนี่ยแกงป่าสามารถใช้เนื้อเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ปลากระพงปลาเนื้ออ่อน
ค่ะ ไปอีกหนึ่งปลาดุก
ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดจะทอดแบบไฟอ่อนๆจนกรอบทานได้ทั้งก้างทั้งเนื้อมาผัดกับพริกแกงของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันจะหอมกลุ่นรสจะออกหวานนิดๆเผ็ดจากพริกแกงหน่อยๆครับ
ใช่พริกแกงของเขาอร่อยอร่อยมันมีหวานตะล่อมตะแล่มนิดนึงนะแต่ว่ามันถึงเครื่องมากไปอีกหนึ่งเมนูแซ่บแซ่บสะตอผัดกุ้ง
ครับ เป็นสตอจากทางใต้เป็นสตอข้าวนะครับผัดกับกุ้งแชบ๊วยกุ้งทะเลครับกุ้งธรรมชาติก็รสจะค่อนข้างจัดอัน
ค่ะ ค่ะ จัดมากโดยเฉพาะกะปิ
นี้ กะปิใต้ครับ
อร่อยนัวทั้งจานนะคะร้านเราเปิดกี่โมงจ้าเฮีย
ครับ 10:30 ถึง ทุ่มครึ่งนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่2กับที่4ครับ
หรีดต้องขอการันตีให้ทุกเมนูของหัวหินโภชนาที่มีอายุถึง70 ปีเป็นอร่อย และ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านหัวหินโภชนา ตั้งอยู่ที่ถนนกะออม ร้านอยู่เยื้องกับสอนอนางเลิง
ครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านหัวหินโภชนา คือเมนูนี้เลยครับ
และท้ายนี้นะคะหรีดมีอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากมาฝากสำหรับคนรักอาหารนะคะ เป็นครั้งแรกงานอร่อยเลิศครัวคุณหรีดครั้งที่1ณบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวตั้งแต่วันนี้ถึง 3 กันยายนนี้นะคะ เท่านั้น อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ